สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะคะ
ครับ
ก็มีเรื่องย้อนหลังค่ะอ้ายให้
ว่า
อนุโมทนากันนะคะ
ครับ
ก็เพิ่งจะผ่านออกพรรษามาได้ครึ่งเดือนนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันบุญกุศลนะคะเพราะว่าก็ได้รวบรวมปัจจัยของเพื่อนๆที่เรียนพระไตรปิฎกด้วยกัน
ครับ
แล้วก็เพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ มาทำบุญถวาย เครื่องปัจจัยไทยธรรม
ครับ
นะคะให้กับพระภิกษุ ซึ่งบางครั้งเนี่ย เราเองเนี่ยก็จะมีปัญหานิดหนึ่งนะว่าเวลาเราจะ จัดเข้าของเครื่องใช้ให้กับพระภิกษุเนี่ยนะคะ
อืม
เราไม่รู้ว่าเราควรจะจัดยังไงแหม่มก็เลยสอบถามพูดคุยกับอาจารย์สุชาวใช่ไหมคะว่าถ้าเราจะจัดเครื่องไทยธรรมเนี่ยนะคะถวายพระภิกษุเนี่ยนะคะเราควรจะหาซื้ออะไรยังไงบ้างเพราะเราจะได้แบบ
ครับ
ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของพระท่านที่ได้ใช้ไม่ใช่ว่าไปกองไว้ท่านไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืม
อาจารย์สุชาวท่านก็บอกว่าแล้วก็ดูว่าท่านใช้อะไรไปถามลูกศิษย์วัดหรือว่าใครที่ ใกล้ชิดท่านอะไรเงี้ยนะว่าท่านใช้อะไรบ้างแล้วก็จะได้จัดเครื่องใช้เหล่านั้นให้ท่าน
อืม
แล้วก็ส่วนในเรื่องของ ถวายสังฆทานท่านบอกว่านั่นคือเป็น จุดประสงค์ของเรา สมมติว่าเราจัดเครื่องไทยธรรมเรียบร้อยแล้วถ้าเป้าหมายของเราอยากจะถวายเครื่องไทยธรรมเหล่านี้ให้เป็นสังฆทานใช่ไหมคะก็คือไม่ได้มีการระบุเจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่งก็คือเพื่อประโยชน์แก่สงฆ์หมู่มาก
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราต้องการเจาะจงก็ไม่ใช่ว่าเป็นสังฆทาน
อืม
เราก็ไปถวายเจาะจงรูปนั้นเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นของใช้ก็จะตกเป็นของพระรูปนั้นที่ท่านจะได้ใช้
อืม อืมครับ
นะคะก็ได้ทำบุญ หลายวัดด้วยกันนะคะก็มาบอกทุกท่านให้ร่วมอนุโมทนานะคะรวมถึงอ้ายด้วยนะคะ
อนุโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะ
มาที่คำถามคำตอบ ปัญหาทางพระพุทธศาสนาวันนี้มีคนถามอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพว่าในพระไตรปิฎกมีคำกล่าวว่าผู้มีศรัทธาเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน4แห่งแล้ว ตายไปจะไปสู่สวรรค์นั้นเป็นอย่างไรนะฮะอาจารย์สุชีพท่านบอกว่าในมหาปรินิพพานสูตรนะครับมีพุทธสุภาษิตเรื่องนี้จริงซึ่งก็มีใจความว่า สถานที่ควรดูควรสลด ใจ4แห่งก็คือที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงธรรมครั้งแรกและที่ปรินิพพานของพระเจ้า ผู้ใดเที่ยวชมและมีจิตใจเลื่อมใสตายไปแล้วจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นการตรัสเพื่อผ่อนคลายความกังวลของผู้ที่เคยเดินทางนะครับ ไปเฝ้าเมื่อยังพระชนชีพอยู่นะฮะเมื่อปรินิพพานแล้วก็ยังมีสถานที่ที่มีประวัติสำคัญเกี่ยวกับพระองค์นะฮะถึงหลักการนะของเรื่องนี้ความเชื่อเลื่อมใสโดยที่พระองค์เคยตรัสว่าพระองค์กับพระธรรมนั้นเป็นอันเดียวกัน แล้วก็บอกว่านอกจากนี้นะฮะในอารักขธมูปมสูตรเนี่ยในมัชฌิมนิกายพระองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดเพียงศรัทธาและรักในพระองค์ผู้นั้นก็จะไปสู่สวรรค์ซึ่งความสำคัญก็คือ พระพุทธองค์นั้นเปรียบเหมือนความจริงและความดีเพราะฉะนั้นใครที่รักความจริงใครที่รักความดีก็เหมือนกับรักในพระองค์ พระพุทธเจ้าก็จะไปสู่สุคติก็คือสวรรค์ไปทางที่ดีนะเป็นการอธิบายเปรียบเปยนะฮะซึ่งเรื่องนี้ ในผู้ที่อธิบายได้อีกอันหนึ่งนะครับผมขอยกมาก็คือท่านปอ.ประยุตโตสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ท่านพูดคำว่าสังเวชนะ ภาษาธรรมไม่ใช่ภาษาคนแปลว่าตระหนักในธรรม ไปแล้วเข้าถึงธรรม
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะก็ตรงตามที่อาจารย์สุชีพูดหมายความว่า ไปถึงสังเวชต้องเข้าถึงธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะพระพุทธองค์คือธรรมนะครับ
ใช่ค่ะก็คือว่าไปเห็นความจริงนะคะ แบบก็เพิ่งเรียนเหมือนกันพระไตรปิฎกเนี่ยอาจารย์ท่านก็อธิบายคำว่าสังเวชเนี่ยค่ะบางทีภาษาไทยของเรานะกับภาษาบาลีเนี่ย
ภาษาคนภาษาธรรม
เนี่ยเราก็จะแบบเหมือนงงๆอ่ะ ก็ใช้คำเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าความหมายจริงๆเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะมันต่อไปเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ ครับ
ถ้าสงสัยเนี่ยเราต้องถามไงเราจะรู้อ๋อสังเวชสังเวชหรือว่าเวทนาเวทนาเวทนาอะไรเงี้ยบางทีคนละเรื่องกันเลยนะคะแล้วพอเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความแบบไม่เข้าใจแล้วก็ล่าช้าใช่ไหมคะเพราะเราความหมายในหัวเรามันคนละอันกันนะคะ
ครับ
มาที่แขกรับเชิญของเรานะคะก็คือครูปุ้ยคุณณิชชาว่องชิงชัยนะคะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกับน้องปุ้ยกันนะคะซึ่งน้องปุ้ยเองเนี่ยก็ มีเป้าหมาย ในการปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองด้วยโดยเฉพาะฝึกเมตตากับคนในครอบครัวของเราเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ฝึกยากมากแต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะคนอื่นๆเนี่ยนะคะก็จะง่ายขึ้นถูกไหมเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าการฝึกเมตตาเนี่ยเราต้องมี
อืม อืม อ่า
ให้เนี่ยโดยที่ไม่เจาะจงไม่เลือกนะว่าจะเป็นใครเพราะว่าความเมตตาเนี่ยมันเกิดจากใจเราพอเกิดปุ๊บเราก็จะรู้สึกสบายใจความโกรธของเราก็จะลดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันนะคะใครไม่เห็นเราเห็นก่อนเลยนะคะไปติดตามเรื่องราวของน้องปุ้ยกันต่อเลยค่ะ
อืม อืม
และอย่างนี้ รอบๆบรรยากาศของครูนักอะไรด้วยกันนี้มีการส่งเสริมในเรื่องราวของธรรมะไหมคะ
ก็ถ้าเกิดที่โรงเรียนปัจจุบันนะคะท่านผอ.เดลอะค่ะท่านก็จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนักเรียนอยู่แล้วในเรื่องของการ ทำสมาธิหรือว่าใครอยากไปปฏิบัติธรรมแม้กระทั่งคุณครูบุคลากรนะคะท่านผอ.ก็สนับสนุนอย่างตัวหนูเองก็มีโอกาสได้ไปนะคะไป ปฏิบัติ10 วันเลยท่านให้โอกาสไป
อ๋อ
ใช่
คนละโรงเรียน
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนที่เด็กๆที่บอกว่าตอนนั้นเรายังไม่ค่อยมีเมตตาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกเมตตานั้นคนละโรงเรียนกับโรงเรียนนี้อ๋อแล้วพอมาโรงเรียนนี้เจอท่านผอ.เดลก็ที่มาคุยกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อืม
เราอ๋อผอ.เดลนี่ เป็นผอ.ที่น่ารักมากสนับสนุนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้โชคดีมากเลย
ใช่ค่ะก็ได้ไปปฏิบัติ10
อ่า
วันเป็น10 วันที่หนูว่ามันคุ้มมากเพราะว่าในชีวิตนี้เราคงไม่ได้มีโอกาสได้ไปแบบนี้บ่อยๆ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปอยู่กับตัวเองไปแบบอยู่กับลมหายใจ
ค่ะ
คือเข้าใจเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเรามีเพื่อน ก็คือลม
อ๋อ
หายใจเพราะว่ามันอยู่กับตัวเองจริงๆ10
อืม
วันนั้นก็แบบผ่านทุกช่วงเวลาเลยค่ะทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งคิดถึงทั้งเหงาทั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทุกอาการเลยแล้วก็
อืม
<laughs> มาทุกอาการเลยแต่ว่าเราก็เหมือนผ่านมาได้ด้วยสติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็วันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่พอออกมารู้สึกเบาสบายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ต้องขอบคุณผอท่านที่ให้โอกาส
อืม
ค่ะ
นะบรรยากาศในที่ทำงานนี่ก็ส่งเสริมคนที่อยู่เนี่ยอย่างมากเลยนะบาง
อืม
ใช่
ครั้งเนี่ยสถานที่เนี่ย ก็ถือเป็นสถานที่แต่ถ้าคนที่อยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยนะคะเป็นคนมีคุณธรรมด้วยเนี่ยก็จะส่งเสริมทำให้สถานที่นั้นๆเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนโชคดีตรงที่ผอท่านก็ปฏิบัติธรรมพอเหมือนแบบ
อืม อืม
นิดนึงอะค่ะเราก็จะรู้กันแหละบางทีมันมีเรื่องกระทบอย่างเงี้ยค่ะก็รู้แหละว่าโกรธแต่ว่าเราก็จะเห็นผอท่านเป็นแบบอย่างที่ดีว่าโอเควันรุ่งขึ้นก็หายแล้วปกติ
ค่ะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่า ไม่มีเรื่องกระทบเลยไม่ใช่นะเรายังเป็นมนุษย์อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
มันต้องมี
มีค่ะ
อืม
แต่ว่ามีแล้วเนี่ยจัดการยังไง
มีทุกวัน ใช่ค่ะ
ปัญญาเกิดขึ้นได้ยังคะ
รู้สึกว่าออกได้ทุกครั้งนะคะหมายถึงว่าแต่อาจจะออกช้าออกเร็วนั่นอาจจะอีกเรื่องหนึ่งแต่
อืม
ค่ะ
รู้สึกได้เลยค่ะว่าตั้งแต่ปฏิบัติมาความทุกข์เราสั้นลงความเศร้าเรามันสั้นลง
แล้วเป้าหมายของเราคะชัดเจนขึ้นหรือยังคะในการ ใช้ชีวิต
ชัดเจนค่ะก็แบ่งออกเป็นสองอันทางโลกทางธรรม
ค่ะ
ถ้าทางโลกเราก็เหมือนทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดส่งเสริมคือบทบาทตอนนี้มันเป็นแบบผู้บริหารใช่ไหมคะมันก็ต้องส่งเสริม
อ๋อ
ส่งเสริมนักเรียนส่งเสริมคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะทำตรงนั้นให้เต็มที่ให้สุดความสามารถของเราในทางโลกส่วนทางธรรมอ่ะ มันเหมือนแบบตั้งแต่เด็กนะคะคือไม่ได้อยากเกิด รู้สึกว่าเกิดมาทำไม อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อมีการถามว่าเกิดมาทำไม
งงใช่ค่ะเหมือนคุณแม่เขาพูดประจำว่ามาไม่อยากเกิด
อืม
ก็เลยบอกหนูก็ไม่อยากเกิดเหมือนกันแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงคะว่ามันคืออะไร
อืม
แล้ว
อืม
แล้วก็
เราพูดออกไปคืออะไร
ใช่ค่ะก็ไม่อยากเกิดแต่ว่าพอปัจจุบันเรารู้ว่าโอเค อย่างน้อยก็คือเราจะไม่ปล่อยใจให้มันไหลไปอีกแล้ว ยังไงมันถึงมันจะไม่ได้ในชาตินี้แต่ว่ามันก็คงไม่ลงไปแล้วเพราะว่าเราก็ตั้งใจเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะกลับมาที่เรื่องของความรัก เป็นไงคะหลังจากที่เรามีธรรมะแล้วเนาะก็เหมือนกับเรามีภูมิคุ้มกันแล้ว
ค่ะ
ค่ะเราคิดยังไงกับเรื่องของความรักหนุ่มสาวตอนนี้โทษนะคะมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เข็ด
ไม่ได้เข็ดค่ะไม่ได้เข็ดแต่ว่าเหมือนเห็นความทุกข์ของคนรอบตัวแล้ว
หรือเข็ด
อืม
ก็รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้อยู่อย่างเงี้ยมันโอเคแล้วมัน happy แล้วแล้วก็ไม่ได้อยากมีใครเพราะว่าพอมีปุ๊บมันยึดนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปทุกข์อีก
อืม
ณตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีน่าจะดีแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
มีธรรมะแล้วไม่ขาดความอบอุ่น
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
รู้สึกมันเต็มแล้วอะค่ะรู้สึก happy มากกับชีวิตตอนนี้
<laughs> เนี่ยฮะ เออ
ค่ะ
นะหลายคนคิดว่าการที่เรา ปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่รู้เป้าหมาย แล้วเราก็เอามาใช้ไม่เป็น แล้วเราก็เห็นหลายๆคนที่เขารู้เป้าหมายเนี่ยเอามาใช้เป็นเนี่ย ได้เจออะไรบ้างตรงส่วนนี้น้องมีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้ชมบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้ประโยชน์จากการที่เขาเนี่ยได้เสียสละเวลาเนี่ย มาปฏิบัติ
จริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่มันจะมีแต่ประโยชน์ค่ะไม่มีโทษอะไรเลยทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันจะทำให้เราแบบมีชีวิตที่มีความสุขอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำร้ายใครเราไม่ได้เบียดเบียนใครแม้กระทั่งเบียดเบียนตัวเองแล้วมันก็จะส่งเสริมเราให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม
มีเมตตากับคนอื่นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คิดว่า มันเป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับทุกคนอยู่แล้ว
มันจะมีจุดท้อแท้ท้อถอยไหม จุดไหนสำหรับบางคนที่กำลังปฏิบัติ
มีไหมหรอคะ มีแหละค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็เคยมีเช่นถ้าเราไปยึด ทำไมวันนี้นั่งได้ไม่นานเลยทำไมวันนี้นั่งแล้วฟุ้งซ่านจังเลยพอเราไปยึด ของเก่าหรือว่าเราไปอยาก มันก็จะเกิดความทุกข์แหละ
อืม
สิ่งเดียวที่ทำได้คือปล่อยค่ะมันจะเป็นอะไรก็ดูมัน ดูมัน
อืม
อันนี้ไปได้จากตอนที่ไปคอร์สอาจารย์โกเอนก้านะคะเพราะว่าเราเหมือนยึดเหมือนกันนะคะพอถึงเวลาจริงเราหน้างานเราก็ตามเหมือนกันก็ยึดแบบทำไมนั่งไม่ได้ทำไมคันทำไมชาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันเครียดเครียดจนจะอาเจียนเลยค่ะวันนั้นเครียดมาก แล้วธรรมะของท่านนะคะมันตรงกับสภาวะที่เราเจอ นั่งฟังปุ๊บคืนนั้นร้องไห้เลยแล้วก็รู้สึกเลยอ๋อสรุปทั้งวันที่เป็นเนี่ยคือยึด พรุ่งนี้เอาใหม่ ก็คือปล่อยเลยค่ะแล้วก็พอมาวันรุ่งขึ้นหายทุกอย่างเลยอาการที่เป็นอยู่ ก็เลยอ๋อสุดท้ายแล้วก็คือการปฏิบัติธรรมบางทีเรามีเป้าหมายได้แต่ว่าเป้าหมายของเรามันจะต้องไม่ใช่ความอยาก ไม่ใช่ความไปยึดมันอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจสรุปได้แบบนี้
ครูปุ้ยในฐานะที่อยู่กับเด็กๆเนี่ยแล้วก็เห็นประโยชน์ของธรรมะครูปุ้ยได้ถ่ายทอด เรื่องธรรมะให้เด็กๆบ้างไหม
เคยนะคะเคยทำตอนสมัยเป็นคุณครูค่ะก็แต่เด็กๆขำก็คือเหมือนพอเข้าแถวเสร็จอะค่ะปกติมันจะมีโฮมรูมก็คือให้คุณครูคุยกับเด็กอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนเห็นว่าเด็กไม่นิ่งเลยเด็กไม่มีสมาธิเลยก็บอกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาฝึกสมาธิกันเนาะสัก3 นาทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จับเวลาให้เขานั่งสมาธิ เราก็จะเห็นความยุกยิกยุกยิกของเขาอะค่ะในช่วงแรกๆแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็บอกเขาว่าหนูลองฝึกไปเรื่อยๆแล้วหนูจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราซึ่งเด็กบางคนเขาก็ รับรู้ได้นะคะเขาตั้งใจจริงเขาก็มาบอกเราว่าครูมันมีสมาธิ พอเรียนคาบต่อไปมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งเสริมเขาได้ประมาณนี้แต่ว่าในเรื่องคุณธรรมที่เราสอนเขาก็คือเราสอนเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ เราก็สอนให้เขาเมตตานะคะ ใช่เพราะว่ามันจะมีค่ะในโรงเรียนมันจะมีเด็กที่เขาบูลลี่กันไม่ชอบกันอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกเด็กที่ไปทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดอะมาคุยแล้วก็ มองให้ชี้ให้เขาเห็นว่าการที่เราไม่เมตตาเพื่อนอะมันจะส่งผลอะไรถึงเพื่อนบ้างเราอยากให้เพื่อนเป็นแบบนั้นไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนค่อยๆใช้คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะมาถ่ายทอดให้นักเรียนแล้วก็ให้เขารู้จักเมตตาคนอื่นแบบนี้ค่ะมันก็ดีขึ้นเด็กๆเขาก็อย่างน้อยเขาอาจจะสนิทกันไม่ได้แต่เขาก็ไม่ทำร้ายกันด้วยคำพูดอย่างเงี้ย
คำพูดที่สำคัญเนาะทำร้ายคนโดยที่ ไม่สร้างบาดแผลภายนอกแต่สร้างบาดแผลภายในอย่างลึกมากเลยนะ เด็กที่ว่านี่อายุเท่าไหร่อะคะ
เป็นเด็กม.ต้นค่ะม.2ประมาณ14 15นะตอนนั้นที่สอนค่ะ
ค่ะ14 15นี่เรียกว่ากำลังแบบ
กำลังเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าวเลยนะเพราะเราเคยผ่านมาก่อนเรารู้
ค่ะ
ตอนนี้มี หลักธรรมที่ใช้ในการเตือนสติเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เลยก็คือเวลาเตือนตัวเองก็จะบอกว่าอย่าสร้างกรรมเพิ่ม อย่าไปทอนบุญตัวเอง
อย่าสร้างกรรมเพิ่มอย่าทอนบุญตัวเอง
ใช่ค่ะก็
คิดได้ไง
มันจริงๆแล้วมันเกิดจากเวลาเราร้อนเนี่ยแหละค่ะแล้วเราไปพูดบ่นกับพี่สาวพี่สาวก็แบบอุ้ยอยากสร้างกรรมเพิ่มเหรอ บุญที่ทำมาอยากให้มันหายไปเหรอก็แบบอุ้ย คือแบบโอ้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บุญกว่าจะสร้างได้เนาะ
ใช่ค่ะก็เลยเหมือนทุกวันเนี้ยค่ะสมมติขับรถมาเจอพวกแบบปาดปาดปาดจะชนเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ โอเคจบเพราะว่าเราจะไม่พยายามไม่สร้างกรรมเพิ่มแม้กระทั่ง ความคิดหรือว่าวาจาเราที่มันจะเปล่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วมันก็เห็นเพราะมันเห็นทุกวันเลยค่ะเวลาเราขับรถบนท้องถนนน่ะมันทุกวันมันมีอารมณ์ทุกวันแต่เราก็เห็นแล้วเราก็หัวเราะบางทีก็โอเคเก่งก็ชมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะโอเคได้แล้ว
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้กิเลสตัวไหนของเราที่เรายังรู้สึกว่าคือกิเลสมันจะมีโลภะโทสะแล้วก็โมหะนะตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวที่เรา แบบ มันยากมากสำหรับเรา
สำหรับหนูคิดว่าโมหะค่ะเพราะว่าเวลาหลงอะค่ะมันหลงไปเลย
จริง
<laughs> มันยากตรงที่มันไม่รู้ใช่ค่ะมันยากตรงที่รู้ตัวอีกทีก็คิดเสร็จไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่รู้นะ
อืม
อย่างที่บอกโทสะเห็นชัดโลภะก็จะมีความอยากความอยากนี้ก็จริงๆก็ยากเหมือน
อยาก
อืม
กันเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบทานมากๆแล้วก็คือเป็นคนสรรหาของอร่อยตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ท่านก็ให้โจทย์มาเหมือนกันว่า เราอยากกินเพราะอะไร คือท่านพยายามบอกไม่อยากให้เราไปทำอะไรด้วยตัณหาค่ะ
อื
มันจะกลายเป็นความทะยานแล้วเราจะติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามแบบ
ม
ถามตัวเองทุกครั้งว่าถ้าไม่กินได้ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่กินได้งั้นก็ไม่กินแต่บางทีมันก็จะ
อืม
<laughs> อยู่ในใจเหมือนกันมันก็มีค่ะสุดท้ายบางทีก็แพ้ก็อยากกินก็กิน
<laughs>
อืม แต่
ถือ
เรารู้ว่าทุกข์คืออะไรเนี่ยเป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่แต่ปล่อยได้หรือไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งให้รู้ก่อนดีกว่าไม่รู้แต่ก็ทุกข์ทุกข์อยู่นั่นแหละแต่ไม่รู้แต่เรารู้ว่าเนี่ยเพราะเราจับอันเนี้ยมันถึงทุกข์แล้ววันหนึ่งมันจะค่อยๆพยายามจะคลาย
อืม ค่ะ
แต่เราไม่รู้เนี่ยฮะไม่รู้เหตุแห่งทุกข์อ่ะเราก็เลยทุกข์กับมัน แต่ถ้ารู้ว่ามันทุกข์คืออะไรผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดทางคลายทุกข์ยังมีโอกาส นะฮะผมคิดว่ารู้แค่นั้นรู้ไปเหอะรู้ไปก่อนไม่ใช่รู้เหอะรู้ไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะคลายได้มากเลยนะเดี๋ยวพยายามเอานี่คือปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะดีกว่าไม่รู้นะครับแต่หลายเรื่องเนี่ยผมก็ยังปล่อยไม่ได้วางไม่ได้แต่ถ้าเรารู้ละมันต้องโจทย์ของเราคือเราต้องปล่อย นะ
อ่ะ
นะฮะ
วันนี้ก็เวลา หมดแล้วนะคะ
<laughs> นะอืม
ก็อนุโมทนากับน้องปุ้ยด้วยนะเป็นครูแล้วก็ที่สำคัญสุดคือว่าได้นำธรรมะเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราก็ฝึกฝนตัวเราเองพอเราฝึกฝนตัวเองได้แล้วเราก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนให้กับทุกๆคนด้วยนะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
เหมือนวันนี้ได้มาแชร์เรื่องราวทางธรรมนะแต่เขาโชคดีเขาปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ครับ เร็วนะ
เร็ว
เร็วกว่าเราตอนที่เราสองคนอายุเท่านี้นะฮะ
เร็ว เดี๋ยวไม่เป็น
เราอยู่ไกลแสงธรรมมากฮะ
โอ้ยเท่านี้แบบไป เริ่มเจอธรรมะครั้งแรก
อ๋อเหรอ
<laughs> อายุขนาดนี้32เนี่ย
อ๋อเหรอ
เริ่มเจอครั้งแรก
เริ่มเจอแล้วใช่ไหม
เจอแต่ยังไม่
แสง แสงแสง
รู้เรื่อง
แสงไรไรใช่ไหม โอเคนะ
<laughs> ก็ยังดีที่ได้เจอ
เออ
นะคะ
เออ
วันนี้เวลารายการธรรมในใจหมดลงแล้วนะคะเราทั้ง3คนค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่นกแบบว่าบวชชีเนี่ยอนุโมทนาแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมต้องไปบวชชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้วไงแล้วฉันก็เป็นคนนิสัยดีนี่ <laughs> อุ้ยพูดชมตัวเองเป็นคนดีคนหนึ่งนี่ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนแต่พอวันหนึ่ง มันเจอโหมดที่อะไรที่ต้อง ที่ทุกข์มากขึ้นแล้วเราต้องมีการเรียนรู้ใหม่ปรับชีวิตใหม่
เพราะเหมือนกับเราเหมือนแก้ปัญหามาโดยตลอดไม่ค่อยได้แบบว่าพึ่งพาอะไรใครสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะเชื่อตัวเอง
เชื่อตัวเองมั่นใจเชื่อมั่น
ค่ะ <laughs> มั่นใจเชื่อมั่น
หญิงมั่น <laughs> หญิงมั่น
แต่วันที่อ่อนแอก็ต้องยอมรับเขาว่า
โอ้อันนี้คือความกล้าหาญที่สุดนะ
โอ้โหขอบคุณค่ะมันเหมือนมันถูกแสดงธรรมแล้วถูกแบบอะไรกระแทกแรงๆมาตั้งแต่โควิดคือนกมีช่วงเป๋อะค่ะนกมีช่วงเป๋แบบไม่รู้ตัวเลยอะแล้วก็อยากรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นจากความทุกข์ครั้งนั้น